นายอรรถพรสิงหาวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนางประภาวดีสิงหาวิชัยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์นายปรีชาเดชพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนายชเวงศักดิ์พลเยี่ยมปลัดจังหวัดนครสวรรค์และหัวหน้าส่วนราชการร่วมส่งมอบบ้านตามโครงการกาชาดห่วงใยสร้างบ้านผู้ยากไร้ด้อยโอกาสโดยมีนายนพเดชเกลียวสิริกุลนายอำเภอชุมตาบงนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาและอสม.ร่วมให้การต้อนรับ โดยการมอบบ้านในครั้งนี้ในอำเภอชุมตาบงมีจำนวน2ครอบครัวโดยครอบครัวแรกได้ส่งมอบบ้านให้กับนางปลายชาญพนัสอายุ 66 ปีราษฎรในตำบลชุมตาบงอำเภอชุมตาบงและครอบครัวที่2ส่งมอบบ้านให้กับนางสาวกำจักคำพุทธอายุ 46 ปีราษฎรในตำบลปางสวรรค์อำเภอชุมตาบง ทั้งนี้ในการมอบบ้านตามโครงการกาชาดห่วงใยสร้างบ้านผู้ยากไร้และด้อยโอกาสเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2563 ซึ่งการดำเนินงานก่อสร้างบ้านในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครสวรรค์ได้ออกแบบบ้านซึ่งในการก่อสร้างทางอำเภอร่วมกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในการสำรวจและคัดเลือกผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน อัมพล จับสอนทิพย์รายงาน